สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาร์มอีกแล้วนะคะ No Clean But Lean นะคะ วันนี้เราก็จะมาระเบิดก้นกันเนาะ ทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ท่าละประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ สามถึงสี่ รอบ พร้อมไหมพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ท่าแรกนะคะ เปิดขากว้างเล็กน้อยค่ะ เดินถอยขากว้างสลับไปที่ด้านหลังนะ ถอยขาซ้อนไปที่ด้านหลัง ขวาซ้ายให้นับเป็นหนึ่งนะคะ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย ต่อมาท่าที่สองค่ะ อย่าลืมหายใจนะ อันนี้ประมาณ สามสิบ ครั้งละกันเนาะ เพราะมันค่อนข้างเร็ว ต่อค่ะ รวบขาสองข้างนะคะ ชิดก็ได้หรือจะกว้างพอดีช่วงสะโพกก็ได้แต่ว่าเอาไปชิดดีกว่าเนาะ ลงไปย่อที่สควอตปั๊มสองครั้ง แล้วโดด ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยไป เอาไปแบบนี้ได้ ทีละข้าง โอเค ต่อมาค่ะ เกร็งก้น เกร็งท้องไว้ อันนี้ท่าที่สี่แล้วนะ สลับข้างนะคะ ขวาซ้ายด้วย ทำสองข้าง สิบสอง ถึงสิบห้า ครั้ง ท่าสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ใครมีแมทหาแมทมาลองนะ หรือถ้าไม่มีนะคะ เอาผ้าอะไรก็ได้ที่มารองหัวเข่านะคะ โอเค ดันขาขึ้นไปค่ะ หาเพดาน กลับลงมาเปิดด้านข้าง ดันขึ้นหาเพดาน มาด้านข้าง เกร็งหน้าท้องให้แน่นๆนะ เป็นข้าง สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ ทีนี้เรามาลองดูนะคะ เรามาระเบิดก้นไปด้วยกันนะ วันนี้มีทั้งหมด ห้า ท่า สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง มีเวลา สามถึงสี่ รอบนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย